แม่เซนว่ามันแพงไปเปล่า มันเป็นนมแพะเลยนะ
พี่กินนมวัวไม่ได้มันย่อยยาก
โอ้นั่นหมา
อ๋อเหรอ
กี้มาแล้วแจ็คกี้มาแล้วแจ็คกี้มาแล้ว สวัสดีค่ะ FJ
สวัสดีครับ
เซนค่ะ
FJ ต้นครับ
วันนี้เราสองคนนะคะ มาเจอกันในรายการ วันนี้
วันนี้ FJ ทำอะไร
FJ ทำอะไร แล้ววันนี้เนี่ยพี่ต้นก็มีภารกิจของเซนที่เซนใฝ่ฝันมานานมากเลยคือเซนอยากจะมีหมาเป็นของตัวเองค่ะ
ครับ อืม
และความฝันก็เป็นจริงแล้วยัง
โอเค
<laughs> วันนี้นะคะเซนก็เลยจะให้พี่ต้นเนี่ยมาเป็นพี่เลี้ยงหมากับเซน
แค่นี้เองเหรอ ภารกิจของเซนที่ให้พี่ทำคือแค่นี้
โอ้
มันดูถูกกันชัด
มันง่ายไปใช่ป่ะ จะบอกว่าในนี้เนี่ยเขามีหมาเยอะมากๆ แล้วตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ที่
ๆอือฮึ
True Love at Neverland ค่ะ เขาอยู่ที่อารีสัมพันธ์ซอย 2 พี่ต้น
ครับผม
มาง่ายมากนะคะ แล้วปกติคนเยอะมากนะ
อืม
ช่วงวันเสาร์อาทิตย์ก็คนเยอะ วันธรรมดาคนก็เยอะ แต่เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปดูข้างในกันที่พี่ต้นบอกว่าแค่นี้เองเนี่ยมันไม่แค่นี้นะ
อืม ใช่ ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเขามีหมาตั้ง 30 กว่าตัว
30ตัว
แล้วเรามาเข้าไปเล่นกับน้องๆ
โอเค
พร้อมไหม
อ่ะ เข้าเลยดีกว่า เพราะว่าตอนนี้พี่เริ่มรู้สึกว่ามันร้อนมากๆเลยครับตอนนี้นะฮะ
ไปข้างในเย็นกว่า
เราเข้าข้างในดีกว่าไป
ไปค่ะ
ครับ
นี่เข้ามาข้างในค่ะ เชิญค่ะ คุณลูกค้า
โอ้โห
เย็นไหม
เย็นครับ
เย็นสบายนะคะเจนกับพี่ต้นได้เดินเข้ามาในส่วนที่เป็นเหมือนกับคาเฟ่ไหม
อืม ใช่ เป็นคาเฟ่นะครับ
เพราะว่าปกติเนี่ยก็จะมีลูกค้าทั้งคนไทยแล้วก็คนต่างชาติเยอะมาก
อืม
ที่นี่ก็จะเป็นโซนที่สามารถมาทำอะไรได้บ้างพี่ต้น
ก็มานั่งทานอาหารชิลๆนะครับ แล้วก็สามารถซื้อของที่ระลึกได้ด้วย
นี่ไงคือสำหรับคนที่อาจจะแบบไม่ได้มีหมาแล้วก็มีไม่ได้อยู่ที่บ้านอยู่ที่คอนโดอะไรเงี้ยก็เป็นตุ๊กตาไปก่อนเขาก็จะมีของที่ระลึกตัวนี้เหรอชื่อกูฟี่
อ่า ใช่ตัวนี้ชื่ออะไรนะตัวนี้ชื่ออะไร โอเค
ค่ะ
<laughs>
<laughs> นี่เขาใส่มือได้ด้วยน่ารักมาก ก็ที่เนี่ยก็จะมีแบบของแบบนี้แล้วก็จะมีกาแฟเครื่องดื่มอาหารต่างๆแล้วก็
อืม เออ ใช่ครับบรรยากาศดีมากเลยเห็นไหมแล้วก็นั่งกินตรงนี้เนี่ยสามารถมองออกไปก็จะเห็นน้องหมาที่น่ารักนะครับ
ใช่ แบบให้มีที่บ้านก็มีไม่เยอะขนาดเนี้ยเนาะวันนี้ก็เลยเป็นโอกาสดีของเราสองคน
ใช่ อืม
เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยคนเยอะแต่ว่าช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้เนี่ยเขาก็ยังปิดให้บริการไปก่อน แต่ว่าเนี้ย
ครับ
exclusive สุดๆ คือเราก็จะได้มาเก็บภาพน่ารักน่ารักของน้องๆกันนะคะ ที่ว่า 30 กว่าตัวเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ
อืม
มีโมโม่ด้วยโมโม่อยู่ในนี้
โมโม่
โมโม่
มานี่เร็วกิ้งกิ้ง
นม <laughs> ยังไม่ทันมีขนมเลยคุณสุด
โมโม่
เสียงน่ากลัวคุณแม่บอกเสียงน่ากลัว
กลิ้ง โมโม่กลิ้ง กลิ้งก่อนกลิ้งครับกลิ้งกลิ้งเร็วกลิ้งเร็วกลิ้งกลิ้งเร็วกลิ้งกลิ้ง
ไม่ไหว
อันไหนเซนลอง
โอเคเดี๋ยวเอาคุกกี้วางไว้ก่อน
อันนี้เป็น mission ของเซนนะครับอีกหนึ่งอย่างก็คือทำให้น้องโมโม่ของเราเนี่ยกลิ้งใช่
น้องเหรอรู้ใช่ไหมว่าน้องอายุเท่าไหร่ลุงโมโม่ลุงโมโม่นั่งนั่งก่อนนั่ง
โอเค
นั่ง
เห็นไหมครับทุกคนว่ามันเชื่อฟังเซนขนาดไหน
นั่งลูก นั่งนั่ง กลิ้ง กลิ้งกลิ้งค่ะกลิ้งกลิ้ง กลิ้งค่ะกลิ้งกลิ้ง กลิ้งกลิ้งกลิ้ง
เฮ้ยเกือบแล้ว
หมอบก่อนกลิ้งกลิ้ง
เอ้ ย
น่ารักมากเลยลูก
หมั่นไส้ กลิ้งก่อนกลิ้ง กลิ้งครับกลิ้งเร็วกลิ้งโมโม่ ไม่
อย่างนี้คือรู้ว่าพี่ต้นอยากให้แล้วอ่ะแต่
โมโม่นั่งนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนกลิ้งกลิ้ง โม่หมอบหมอบ หมอบหมอบลงหมอบ กลิ้ง
ที่ ตอนนี้พี่ต้นเริ่มจะสนิทกับโมโม่มากๆเลยนะคะก็เรายังไม่หมดแค่นี้ค่ะภารกิจยังมีอีกเยอะยังไหวใช่ไหมคะ
โอเค ครับ อืม เมื่อกี้คือ ยังไม่ใช่ส่วนหนึ่ง
ยังไม่ใช่ค่ะมีภารกิจจากทีมงานของเรานะคะ
โอเค ได้ครับ
งั้นอ่ะ มีอะไรบ้างคะ
โหเฮ้ยทำไมมันยาวจังเลยอ่ะ
อือหือ
โอ้สบายเราต้องจำชื่อหมา
ยากอ่ะ เหรอคะ
เหรอครับแพ้เหรอ
ไม่ได้คิดว่าจะต้องวันนี้จะเตรียมตัวมา
เกิดมาไม่เคยแพ้อยู่แล้วครับสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นโทษที
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเราจะทำได้ครบหรือเปล่านะคะ ดู VTR เมื่อสักครู่นี้เสร็จแล้วนะคะเราสองคนก็จะมาทำความสะอาดมือของเรานะคะ ตอนนี้นะคะเซนกับพี่ต้นก็อยู่ข้างในใกล้ๆกับน้องๆแล้วนะคะซึ่งมีแบบโอ้โห เยอะมากๆวันนี้จะมี challenge ให้เราให้ขนมเป็นขนมที่แบบน้องๆโปรดปรานมากๆค่ะ
โอเค อ่า อยากกินเลยอ่ะ
ใช่เซนก็เลยอยากจะให้พี่ต้นชิมก่อนเป็นนมแพะน้องๆไม่ชอบนมวัวมันย่อยยาก
ได้ครับเดี๋ยวต้นจะลองกินให้ดูว่าเขาจะรู้สึกยังไงเราต้องรู้ก่อนไงก่อนที่เราจะให้น้องเนกอะปะ
ใช่จริงปะ เออ ไม่เซนว่ามันแพงไปเปล่า <laughs> มันเป็นนมแพะเลยนะ
พี่กินนมวัวไม่ได้มันย่อยยาก
โอ้นั่นหมา
อ๋อเหรอ
ลองกินลองกินลองกินลองชิมดู เราจะให้เวลาพี่ต้นรีวิว
เฮ้ยอร่อย
ขนมหมาจริงปะเนี่ยจริงปะ
อร่อยมากเฮ้ยมันอร่อยจริงๆนะ
อันนี้คือ ไม่อันนี้คือกัดครึ่งคืออีกครึ่งหนึ่งเผื่อให้เซนเนาะ
ลองไหม
<laughs>
ผ่านน้องหมาเลยอ่ะ
พี่ต้นคิดว่าทำได้ไหม
มันง่ายมากอยู่แล้วครับง่ายมากๆเลยมีอะไรยากกว่านี้ทำไหม
งั้นถ้าเกิดว่าเขาคุยขนาดนี้เราลองไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าทำได้หรือเปล่า
พี่นนท์เมื่อกี้ที่พี่พอจะเห็นที่ผมทำใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างพี่
ก็ขอมือน้องหมาได้แล้ว
ครับแล้วก็ใช่ครับ
ได้เดี๋ยวแป๊บนึง ใช่เหรอ
แล้วก็มี
ได้เหรอคะอย่างนั้นก็ถือว่าโอเค
ได้
โอเคครับโอเค
ผ่าน
บังคับนิดหน่อยแล้วน้องหมาก็ไม่ฝืนตัวก็ถือว่าโอเคน้องก็ให้แล้วถ้าเกิดเขาไม่ให้นี่เขาจะดึงมือกลับทันทีเลย
พี่ โอเคเห็นไหม แล้วเมื่อกี้มีการจูบกันด้วยนะระหว่างผมกับแฮมเมอร์
ใช่ครับ เมื่อกี้ได้ถ่ายไว้เปล่าครับ
ถ่ายไว้ทันไหมครับโอเคนะฮะก็ถือว่าผมสำเร็จแต่ว่า
อ่า สำเร็จภารกิจก็รอน้องเซ็น
อยากจะ รอของเซนนะครับต่อไปซึ่งไม่รู้ว่าจะสำเร็จภายในวันนี้หรือเปล่านะครับถึงแม้โอเคอ่ะ
เดี๋ยวพี่ช่วย
ขอบคุณค่ะพี่นนท์ได้เลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเห็นว่ามีสมาชิกมาเพิ่มแล้วพี่ต้น
โอเค ได้ครับ
ตัวนี้ดูน่าเอ็นดู แล้วเขากินได้ไม่อั้นเลยเหรอคะ
พี่ก็ให้แค่นี้ไง
โอเคโอ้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 เต็ม ขอมือได้ไหมครับ
ตอนนี้เซนก็พยายามต่อไปนะครับในการที่จะจับมือกับหมานะครับแต่ว่าก็ยังทำไม่สำเร็จเลยนะฮะยังไงเอาใจช่วย FJ เซนด้วยแล้วกันนะครับ เนี่ยเห็นปะ ตอนนี้ FJ เซน เซนอุ้ย
ไม่ได้ ขอจับมือหน่อยขอจับมือหน่อย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実。
โอ้โหเยอะมากเลย
สำเร็จค่ะภารกิจคือทำให้มือเปียกที่สุดเท่าที่จะเปียกได้ป่ะคะก็คือชุ่มเลยสำเร็จนะเหลืออะไรอีกอะ
เยิ้มเลยอ่ะ
ใช่ไม่สำเร็จหรออ๋อเราต้องทำให้ได้กันทุกๆอย่าง
อ๋อคือเราไม่ได้รวมกันใช่ป่ะ
เฮ้ย อ๋อ no เรานึกว่าเราร่วมมือกันน่ะ อ๋อของโปรดเขาคือน้ำแข็ง เมื่อกี้นี้ฟังอยู่
ใช่ชอบกินน้ำแข็งนะครับต้นเข้าใจว่ามันร้อนอ่ะเนาะ ร้อยไหม
ร้อยไหม น้องเนมตอนนี้เซนก็อยู่กับน้องเนมนะคะกำลังปาร์ตี้น้ำแข็งกันอยู่ เซนก็ชอบนะเพราะมันเย็นดี อยากถ่ายภาพครอบครัวแบบว่ามีหมาให้ครบทุกตัวแล้วก็มีเราด้วยอะ
เต้นโอเค
กี้มาแล้วแจ็คกี้มาแล้วแจ็คกี้มาแล้ว เจสซี่ได้เลยค่ะ เจสสิก้าที่เขาบอกว่าให้หอมแก้มได้ใช่ป่ะคะ
เจสสิก้ามานี่แคสเปอร์มานี่มา
ได้เราหน้าไปใกล้ๆเขา
แม่ สบายแหละ มันมาอีกแล้ว
นี่ไงเห็นไหมอ้าว อย่างนี้เซ็นก็แพ้แล้วนะ
เซนคะ
พี่บอกแล้วนะว่าตัวนั้นเขาจะขี้เรา
จุ๊บเลยจุ๊บจุ๊บ
หันหน้าไปมองเขาสิหน้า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  มองเขาสิหน้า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 
ค่ะ น่ารักทุกรูปเลยเห็นไหม นี่ มีแบบจุ๊บแก้มด้วยนะ นี่พรีเวดดิ้ง น่ารัก แล้วก็เป็นแบบครอบครัวค่ะ ฉันว่าเซนโอเคแล้วเลิศ ฮัลโหล ฮัลโหลเด็กๆ
นี่อยากให้พี่เข้าจริงนะเนี่ย
รอก่อนนะคะ